คุณเคยเป็นทหารหน่วยรบพิเศษ แต่กลับดันย้ายมาอยู่ในสังคมดึกดำบรรพ์กลายเป็นเด็กดึกดำบรรพ์อายุเพียงสิบขวบ ที่นี่ไม่เพียงแต่จะหิวถึงเก้ามื้อในสามวัน แม้แต่กางเกงในก็ยังไม่มี แต่คุณกลับไม่หวั่นไหวเลย ด้วยประสบการณ์ในชาติก่อน การที่จะตั้งตัวในสังคมดึกดำบรรพ์นี้ก็เหมือนกับการถือไม้กระดาน ขณะนี้คุณมาถึงทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ คุณหยิบธนูออกมา และค่อยๆเดินไปข้างหน้าอย่างระมัดระวัง ไม่นาน สิ่งที่เห็นตรงหน้าทำให้คุณยิ้มออกมาด้วยความดีใจ คุณเห็นฝูงม้าสีฟ้าที่มีขนาดใกล้เคียงกับลาบ้านกำลังก้มหน้ากินหญ้าอย่างสบายใจ ถ้าคุณสามารถจับมันกลับไปใช้งานเหมือนลาก็คงดี คุณจึงเกิดความคิดที่จะจับมันเป็นทันที แต่ฝูงม้าสายพันธุ์บลูมาลินพวกนี้ดูไม่ใช่พวกที่ง่ายๆ แค่ดูจากเขาคู่แหลมๆบนหัวก็รู้แล้ว ถ้าบังเอิญเดินเข้าไปใกล้ ทั้งสิบกว่าตัวนี้คงจะหันมาโจมตีพร้อมกัน แล้วทั้งเผ่าก็คงจะต้องกินเลือดกันแน่ เมื่อสังเกตดีๆคุณก็พบว่า ช่วงนี้เป็นฤดูผสมพันธุ์ของสัตว์ และในฝูงบลูมาลินนี้ มีเพียงตัวผู้เต็มวัยตัวเดียว ส่วนที่เหลือคือตัวเมียแปดตัวและลูกแปดตัว เมื่อเห็นเช่นนี้คุณก็คิดแผนได้ทันที เพียงใช้วิธีเดียวกับที่ใช้กับนกคอง ควบคุมตัวผู้ตัวนั้นให้ได้ก่อน ส่วนที่เหลือก็จะตามมาเอง จากนั้นค่อยๆถอยไปยังที่ปลอดภัย เริ่มทำเครื่องยิงหิน ไม่นานนัก คุณก็พาเครื่องยิงหินกลับมาอีกครั้ง แอบซ่อนอยู่หลังพุ่มไม้เพื่อรอจังหวะ และก็พบโอกาสดีๆได้อย่างรวดเร็ว เห็นหมีมารีนกำลังขี่ม้ามารีน ร้องเพลงอย่างมีความสุข คุณก็เหวี่ยงเครื่องยิงหินอย่างรวดเร็ว เครื่องยิงหินที่เหมือนใบพัดหมุนวนส่งเสียงหวือหวา บินตรงไปยังตัวผู้และตัวเมีย ในทันทีที่พันรอบขาหลังของม้าสองตัว ตัวผู้และตัวเมียสะดุ้งอย่างแรง ล้มลงกับพื้นและร้องครวญคราง จากนั้นคุณก็เหวี่ยงบ่วงเชือก เหมือนคาวบอยตะวันตก เหวี่ยงบ่วงเชือกออกไปอย่างรวดเร็ว อย่างมั่นคง สวมไว้ที่ขาของแม่ม้าสองตัวที่อยู่ติดกัน ฝูงม้าสีฟ้าตื่นตระหนกทันที เริ่มวิ่งสับสนไปมา ไม่นานนัก ม้าสีฟ้าหลายตัวก็ถูกพันกันอย่างแน่นหนา ร้องครางและดิ้นรน แม่ม้าสองตัวที่เหลือเห็นสถานการณ์เช่นนี้ ก็พาลูกม้าแปดตัววิ่งหนีไป คุณเพียงแค่มองม้าลายสิบตัวที่วิ่งหนีไปอย่างไม่รู้จะทำอย่างไร ไม่มีทางแก้ไขเลย จึงต้องใช้เชือกมัดขาม้าลายสีน้ำเงินที่เหลืออยู่ ทั้งหมดนี้ไว้ การที่จะทำให้สัตว์ป่าหลงไหลได้โดยสมบูรณ์นั้นเป็นเรื่องยากสำหรับม้าลายสีน้ำเงินที่มีนิสัยชอบต่อสู้ สิ่งแรกที่ต้องทำคือทำลายความภาคภูมิใจของมัน มีหลายวิธีที่จะทำเช่นนี้ คุณใช้วิธีที่ง่ายและรุนแรงที่สุด ใช้ขวานหินทุบเท้าที่พวกเขาภูมิใจ จนหักทั้งหมด แล้วใช้ถ่านร้อนๆจี้บริเวณที่หัก เพื่อให้มันไม่เจริญเติบโตอีก ทำให้มันไม่สามารถงอกใหม่ได้ เจ็ดตัวม้าจากการดิ้นรนอย่างรุนแรง กลายเป็นนกกระทาที่อ่อนแอ สุดท้ายคุณก็หาเชือกมา ผูกกระดิ่งม้าตัวผู้นำไว้ที่ตัวแรก ส่วนที่เหลือให้ผูกต่อกันทั้งหมด รอจนกว่าคืนนี้ฟ้ามืดลง คุณจูงพวกมันมาที่ลำธารเล็กๆ ตุนเนื้อกระต่ายแห้งเป็นอาหารเย็น ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของลำธารมีภูเขาหินสีสันสดใส ในแสงอาทิตย์ยามเย็น สะท้อนสีสันที่สวยงามตระการตา หากดูจากสีเพียงอย่างเดียว คุณสามารถตัดสินได้ว่ามันเป็นแถบแร่ที่หลากหลาย สถานการณ์นี้ทำให้คุณตื่นเต้นมาก คุณอยากจะไปดูให้เห็นกับตา แต่ตอนนี้ฟ้าก็มืดสนิทแล้ว คุณจึงต้องระงับความอยากนั้นไว้ชั่วคราว เช้าวันรุ่งขึ้นเมื่อฟ้าเริ่มสาง คุณถูกปลุกด้วยเสียงร้องโหยหวน ภาพที่เห็นทำให้คุณตื่นเต้นจนแทบจะกระโดดขึ้น คุณเห็นป่าเล็กๆที่คุณผูกกระดิ่งม้าสีฟ้าไว้ แม่ม้าสองตัวที่หนีไปเมื่อวาน พาม้าอีกแปดตัวกลับมา และไม่รู้ว่าพาม้าตัวผู้เต็มวัยอีกตัวมาจากไหน คุณแอบซ่อนตัวอยู่ในพุ่มไม้ และทำตามแผนเดิมอีกครั้ง หลังจากทำทุกอย่างเสร็จสิ้น กองคาราวานม้าของคุณจากเดิมที่มีเจ็ดตัว เพิ่มขึ้นเป็นสิบแปดตัว ขณะนั้นฟ้าก็เริ่มสว่าง ด้วยอารมณ์ที่ดีคุณขี่ม้าตัวผู้ มุ่งหน้าไปยังภูเขาป่าเป้า ที่นี่มีสมบัติมากมายจริงๆ หลังจากสังเกตอย่างละเอียด คุณพบว่าที่นี่เป็นเหมืองทองแดง สีอื่นๆ คือแร่ที่เกิดร่วมกับแร่ทองแดง เมื่อมีแร่เหล่านี้ การสร้างเครื่องสำริดก็ไม่ไกลเกินเอื้อม และแร่ที่เกิดร่วมกันก็มีประโยชน์เช่นกัน สีส้มคือหินสังหาร หรือเรียกว่าหินหางจระเข้ สามารถใช้เป็นยาสำหรับภายนอกเพื่อรักษาแผลจากงูกัดและแมลงกัดต่อย หรือใช้รับประทานเพื่อรักษาพยาธิในร่างกาย สีขาวคือดินขาว สามารถใช้ทำผลไม้แห้งที่ละลายเหล็กได้ กองดินสีแดงใหญ่แม้จะเป็นเพียงจอมปลวก แต่ดินที่ผุพังภายใน เป็นวัสดุที่ดีเยี่ยมสำหรับการเผาเครื่องปั้นดินเผา โชคดีที่ภูเขาปาเป่าถึงหมู่บ้านของเขา เดินเท้าเพียงสามวัน ถ้าใช้รถลากม้าสีฟ้าก็จะเร็วขึ้นอีกมาก แค่กลับไปสร้างสะพานก่อนก็พอ วางแผนสำหรับอนาคตแล้ว คุณก็มีเวลา ชมทิวทัศน์รอบข้างอย่างสบายใจ ทางตะวันออกของภูเขาปาเปาซาน มีระบบน้ำที่อุดมสมบูรณ์ เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่กว้างใหญ่ไพศาล ที่เชิงเขามีหญ้าและพืชน้ำที่อุดมสมบูรณ์ เป็นสวรรค์ของพืชและสัตว์ หญ้าสูงถึงเข่า หญ้าสูงถึงเอว หญ้าสูงเท่าต้นไม้ เหล่านี้เป็นอาหารโปรดของสัตว์กินพืชหลายชนิด พื้นที่ว่างหน้าถ้ำของเผ่า เหมาะสำหรับปลูกหญ้าเลี้ยงสัตว์เหล่านี้ กิจการเลี้ยงกระต่ายของฉัน และม้าตัวผู้ที่กำลังจะกลายเป็นแรงงาน พวกเขาต้องพึ่งพาเขาเพื่อความอยู่รอด ยังมีเหล้าจากใบกว้างและสภาพน้ำ เอากลับไปบ้าง สามารถช่วยเสริมวิตามินได้บ้าง กำลังกังวลว่าไม่มีถุงสำหรับใส่ของ หนังงูใหญ่ที่แขวนอยู่บนป่าโกงกาง ดึงดูดความสนใจของคุณอย่างรวดเร็ว คุณตัดสินใจเก็บมันไว้ทันที ครึ่งวันบ่าย คุณเก็บถุงใบหนึ่งเต็มไปด้วยของ ผูกมันไว้บนหลังม้าตัวเมีย แล้วเริ่มหาอาหารเย็นของคุณ ไม่นานนักคุณก็ยิงธนูสองดอก ทำให้นกโบราณขนาดห้าเมตรตกลงมาจากฟ้า ขนทุกเส้นที่สามารถใช้ได้ คุณดึงออกมาหมด คุณวางแผนจะย่างมันทั้งตัว เพื่อเติมเต็มเนื้อกระต่ายที่เกือบจะหมดในกระบุง แต่ขณะที่คุณนั่งยองๆที่ริมน้ำเพื่อชำแหละห่าน การค้นพบที่ไม่คาดคิดทำให้คุณตื่นเต้นจนเกือบจะร้องไห้ คุณพบว่าในท้องของมัน มีเมล็ดข้าวที่ยังไม่ย่อย และเมล็ดข้าวแบบนี้คุณไม่เคยเห็นมาก่อน เมล็ดแต่ละเมล็ดใหญ่กว่าถั่วเขียวเล็กน้อย นี่คือพืชอาหารชนิดแรกที่คุณค้นพบในโลกนี้ ความคิดแรกของคุณคือต้องหามันให้เจอ คุณไม่ได้พักผ่อนในยามค่ำคืน คุณหาเศษกิ่งไม้ และเริ่มทำอุปกรณ์สำหรับลุยเข้าไปในหนองน้ำอย่างเร่งรีบ ต้องรีบทำก่อนที่สัตว์เหล่านั้นจะมาก่อน เก็บเกี่ยวเส้นทางเหล่านั้น เช้าตรู่ของวันถัดมา คุณถือเรือแคนูแบบง่ายๆ หาจุดที่น้ำลึกที่สุด แล้วล่องไปสู่ใจกลางของหนองบึง ในขณะเดียวกัน ต้นไม้ใหญ่ในป่ามืดกำลังนำพาชนเผ่าล่าเหมียวหิมะ เพื่อตอบสนองความต้องการของคุณและชนเผ่าของคุณ ทั้งเผ่าต้องออกไปทำงานเกือบทั้งวันทั้งคืน เหลือเพียงผู้อาวุโสและเด็กอายุต่ำกว่าหกขวบไว้เฝ้าบ้าน เพื่อเพิ่มผลผลิต เขายังเริ่มใช้วิธีการรุนแรงในการรื้อถอน เมื่อพบรูกระต่ายก็ขุดทันที ถ้าไม่ยอมออกมาก็ใช้ไฟเผาและควันไล่ วิธีนี้ได้ผลดีทีเดียว เขาจับได้มากจริงๆ ยังจับได้กระต่ายที่เพิ่งเกิดไม่นานอีกหลายตัว แต่ก็เพราะอย่างนี้ วิธีการล่าของเขานำภัยพิบัติมาสู่เผ่าของเขาเอง ในฤดูกาลนี้ ไม่ว่าเผ่าไหนก็ต้องสะสมอาหาร เผ่ากินคนก็ไม่ใช่ข้อยกเว้น และอาหารของพวกเขาก็คือมนุษย์ที่มีชีวิต ใครก็ตามที่ตกอยู่ในมือของพวกเขา ผู้ชายจะถูกใช้เพื่อเติมท้อง ผู้หญิงจะถูกเก็บไว้เพื่อให้กำเนิดลูก หรือทำงาน ในวันที่คุณเดินลึกเข้าไปในหนองน้ำ ทีมล่าของชนเผ่ากินคนถูกดึงดูดโดยแสงไฟ ที่ต้นไม้พวกเขาใช้ย่างกระต่าย ทีมนี้ประกอบด้วยผู้ชายเต็มวัยทั้งหมด มีจำนวนถึง สี่สิบ คน อาวุธในมือของพวกเขาล้วนเป็นขวานหินและหอกไม้ ถือว่ามีพลังรบที่แข็งแกร่ง โดยเฉพาะหัวหน้าทั้งสองคน ขี่ช้างที่ยังไม่โตเต็มวัยสองตัว เมื่อเทียบกับเผ่าต้นไม้ แม้แต่ทั้งเผ่า รวมทั้งชายหญิงเด็กและผู้สูงอายุก็ยังน้อยกว่าพวกเขา เผชิญหน้ากับศัตรูที่แข็งแกร่งเช่นนี้ ตาชู่จึงนำพาชนเผ่าของเขาเลือกที่จะวิ่งหนี เผ่าที่กินคนไล่ตามมาอย่างกระชั้นชิด โชคดีที่เขาคุ้นเคยกับภูมิประเทศ จึงเลือกเส้นทางที่เดินยากเพื่อหลบหนี ศัตรูจึงตามไม่ทันในทันที แต่ก็ยังมีบางคนที่ตกอยู่ข้างหลัง เด็กหญิงคนหนึ่งที่กำลังเก็บเห็ดเพราะความกลัว วิ่งหนีแล้วสะดุดรากไม้ล้มลงกับพื้น เพิ่งจะลุกขึ้น ก็ถูกขวานที่บินมาถูกหลัง จากนั้นก็ถูกศัตรูที่ตามมาทันแทงตาย กลุ่มคนป่าที่ดุร้าย ก็หัวเราะเยาะและล้อมรอบ เริ่มดื่มเลือด ต้นไม้ใหญ่กัดฟันกรอดกราด แต่เขาไม่ได้หยุด เขารู้ว่าถ้าทั้งเผ่าลุกขึ้นสู้ ก็มีแต่จะถูกพวกเขาทำร้าย เพราะเด็กหญิงคนนั้นที่ตายไป การไล่ล่าของศัตรูก็หยุดชะงักไปชั่วขณะ ต้นไม้ใหญ่รีบกลับไปที่หมู่บ้าน และบอกเรื่องนี้กับผู้อาวุโส ศัตรูแข็งแกร่งเกินไปสู้ไม่ได้เลย มีเพียงทางเลือกเดียวคือการหลบหนี ท่านผู้อาวุโสต้นไม้ตัดสินใจในที่สุด ให้ต้นไม้ใหญ่พาชนเผ่าไปทางตะวันออก ของป่าดำเพื่อตามหาคุณ เพราะจากอาวุธของคุณก็เห็นได้ชัด ว่าชนเผ่าของคุณต้องแข็งแกร่งมาก ส่วนตัวท่านเองจะอยู่ข้างหลังเพื่อดักศัตรู อย่างไรก็ตามเขาก็เดินไม่ไหวอยู่แล้ว ต้นไม้ใหญ่กลั้นความเศร้าและพยักหน้าอย่างหนัก รีบให้คนเก็บของทุกอย่างให้เรียบร้อย แล้วก็ออกเดินทางไปทางทิศตะวันออก จริงๆแล้วในใจของเขาก็ไม่มั่นใจเช่นกัน คุณเดินทางมาหลายวันแล้ว ตอนนี้อยู่ที่ไหน หรือยังมีชีวิตอยู่หรือไม่เขาก็ไม่รู้ทั้งหมดนี้ แต่ตอนนี้ถ้าไม่หนีก็มีแต่รอความตาย เขาไม่มีทางเลือกแล้ว ไม่นานหลังจากนั้น ศัตรูที่ตามมาก็พบหมู่บ้านของพวกเขา บ้านต้นไม้ที่พวกเขาอาศัยอยู่กันมาหลายชั่วอายุคน ตอนนี้กลายเป็นทะเลเพลิงไปแล้ว ฉันถูกเลือกโดยหัวหน้าเผ่า หวังว่าจะเผาไหม้ฆ่าศัตรูที่บุกรุกเผ่าพันธุ์ของพวกเขาไปสักสองสามคน เพื่อซื้อเวลาให้ทุกคน หลังจากเหตุการณ์นี้ เผ่าที่มีเพียงสามสิบสองคนเท่านั้น ตอนนี้เหลือเพียงสามสิบคน ทุกคนเดินทางด้วยความท้อแท้ รีบเร่งไปทางตะวันออกของป่าดำ เดิมทีต้นไม้ใหญ่ไม่คาดหวังว่าจะพบคุณ แต่เมื่อเขาเห็นกิ่งไม้สด ที่ปักอยู่บนพื้นตลอดทาง เขาก็มีความมั่นใจขึ้นมาทันที ใช้เวลาเพียงวันครึ่ง ก็มาถึงบริเวณรอบนอกของป่าดำ ตอนที่ออกมาใกล้ค่ำแล้ว ท้องฟ้าในแสงอาทิตย์ตกกลายเป็นสีแดงเข้ม ชาวเผ่าต้นไม้ต่างตกใจกับภาพที่เห็น ดึงดูด นี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้เห็นโลกภายนอก แต่ต้นไม้ใหญ่ยังคงขมวดคิ้ว เครื่องหมายการไหลของน้ำหยุดลงตรงนี้ เขาไม่รู้ว่าจะไปหาที่ไหน ในขณะที่เขาสับสน เขาก็สังเกตเห็นร่องรอยการอยู่อาศัยใกล้ลำธาร เมื่อเข้าไปดูใกล้ๆ บนพื้นโคลนยังมีรอยเท้าสัตว์อยู่มากมาย หนึ่งในนั้นคือรอยรองเท้าบูทแปลกๆของคุณ ต้นไม้ใหญ่รู้สึกโล่งใจทันที เขารู้ว่าคุณต้องอยู่แถวนี้แน่ ฮ่าฮ่า เขาจึงให้ทุกคนในเผ่าหยุดพักที่นี่สักพัก และในขณะที่ต้นไม้ใหญ่พาเผ่าของเขา เริ่มต้นการหลบหนี ก็เกิดเหตุการณ์ขึ้น คุณกำลังค้นหาอย่างละเอียดในใจกลางของหนองน้ำ การหาข้าวจากกออ้อที่หนาแน่นไม่ใช่เรื่องง่าย ไม่ใช่เรื่องง่าย ทันใดนั้นคุณก็ตาสว่าง คิดถึงบางสิ่ง นกน้ำชอบกินข้าวชนิดนี้ ดังนั้นคุณเพียงแค่ต้องค้นหาในที่ที่นกน้ำมารวมตัวกัน ก็พอแล้ว เมื่อคิดถึงตรงนี้คุณก็รีบลงมือทำทันที ทั้งพายเรือแคนูและใช้ไม้ ตีลงบนผิวน้ำอย่างแรง ทันใดนั้นไม่ไกลจากดงกก ฝูงนกน้ำก็บินขึ้นพรึบ คุณพายเรือไปทางทิศที่นกบินขึ้นอย่างรวดเร็ว เมื่อระยะทางใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ก็เห็นข้าวฟ่างเล็กๆที่มีเมล็ดห้อยอยู่ ค่อยๆปรากฏขึ้นต่อหน้า ดวงตาของคุณสว่างวาบขึ้นทันที ใจของคุณรู้สึกว่านี่คือคนที่คุณตามหา นี่คือเกาะป่าที่คุณตามหา ทันทีนั้น คุณพยายามมากขึ้นที่จะลื่นไปยังชายหาดตื้นนั้น แต่เมื่อเรือของคุณใกล้จะถึงจุดหมาย เสียงตะโกนของมนุษย์ก็ดังขึ้นจากด้านหลัง หันไปตามเสียง เห็นคนป่าหลายคนที่เปลือยกาย กำลังกอดท่อนไม้ลอยอยู่บนผิวน้ำ โบกมือให้เขาพร้อมกับตะโกนอย่างไม่หยุด ดูเหมือนจะรีบร้อนมาก คนเหล่านี้คือชาวลิมบูลูที่อาศัยอยู่ในหนองน้ำแห่งนี้ ชนเผ่านี้มีประชากรเพียงห้าสิบกว่าคน ขณะนี้พวกเขากำลังเก็บเกี่ยวอาหารสำรองสำหรับฤดูหนาว จู่ๆก็เห็นเพื่อนร่วมสายพันธุ์นั่งอยู่ บนสิ่งมหัศจรรย์ที่ลอยอยู่บนน้ำ ค่อยๆลอยไปยังดินแดนต้องห้ามแห่งความตาย ที่ผู้อาวุโสบอกเล่า ด้วยความปรารถนาดี หัวหน้าทีมเก็บเกี่ยวของลินปู้ลั่วชื่อหลิงเฉา รีบตะโกนใส่คุณ หวังว่าคุณจะไม่เดินทางไปทางนั้นต่อ น่าเสียดายที่คุณไม่เข้าใจภาษาของพวกเขา เพียงแค่มองพวกเขาด้วยความสับสน เห็นว่าคุณไม่ตอบสนอง หลิงเฉาจึงรีบว่ายน้ำไปหาคุณ ในขณะที่คุณยังคงงงอยู่ หลิงเฉาว่ายน้ำมาถึงข้างเรือของคุณแล้ว เขาชี้ไปที่บริเวณนั้น ที่มีต้นข้าวขึ้นอยู่มากมายในกออ้อ และร้องตะโกนไม่หยุด สีหน้าที่แสดงถึงความกังวลและความกลัว เมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายไม่ได้มีเจตนาร้ายกับคุณ คุณก็รู้สึกสบายใจขึ้น แต่จากสีหน้าของผู้หญิงคนนี้ น่าจะกำลังบอกคุณว่าที่นั่นมีอันตราย ไม่ชัดเจน คุณทำท่าทางเลียนแบบสัตว์ร้าย และเลียนเสียงสัตว์ร้าย แล้วชี้ไปที่กออ้อนั้น นั่นมีสัตว์ร้ายหรือ หลิงเฉาหัวเราะแล้วส่ายหัว ชี้ไปที่คุณแล้วชี้ไปที่พื้นดินนั้น แล้ววางมือลงบนผิวน้ำ ทำสัตว์ที่ค่อยๆจมลงไป แสดงว่าอดีตเคยจมลงไปคุณเข้าใจความหมายของหญ้าวิเศษรู้สึกโล่งใจทันทีคุณรู้สึกขอบคุณสำหรับคำเตือนที่ดีของเขาแต่คุณได้เตรียมพร้อมอย่างเต็มที่แล้วไม่มีเหตุผลที่จะยอมแพ้ตอนนี้จึงเริ่มพายเรือต่อไปไม่ลังเลที่จะมุ่งหน้าไปยังกอปรือลิงเช้ากรีดร้องด้วยความตกใจใส่คุณแต่เขาก็ไม่ได้ว่ายน้ำต่อไปเพราะเขายังมีเผ่าของตัวเองและลูกๆที่ยังไม่โตเต็มวัยแต่ในวินาทีถัดมาเขาก็ตกใจจนอ้าปากค้างเมื่อเห็นคุณผูกแผ่นบางๆสองแผ่นไว้ที่ฝ่าเท้าแล้วก็กอดผ้าหนึ่งผืนที่ใหญ่เท่าตัวคนผ้าห่มรูปสี่เหลี่ยมที่ทำจากเถาวัลย์แล้วเดินไปอย่างสบายๆบนดินแดนแห่งความตายนั้นแต่ก็ไม่ได้จมลงไปทุกคนที่เห็นเหตุการณ์นี้กับตาตัวเองต่างก็ส่งเสียงร้องด้วยความประหลาดใจพวกเขาไม่เคยเห็นใครที่สามารถเดินบนดินแดนแห่งความตายได้เลยได้โดยไม่จมลงไปแต่ดูเหมือนคุณจะสบายๆแต่จริงๆแล้วคุณไม่ได้สบายอย่างที่พวกเขาคิดใต้ต้นกกเต็มไปด้วยรอยเท้าของคุณเหยียบลงไปทุกก้าวต้องใช้แรงมากเพื่อที่จะยกเท้าขึ้นใช้แรงจนเหนื่อยหอบในที่สุดคุณก็มาถึงต้นข้าวเล็กๆนั้นข้าวเหล่านี้แต่ละเมล็ดมีความสูงประมาณสองเมตรแต่ละต้นมีรวงข้าวสีทองที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนำหนังงูที่เตรียมไว้มาแล้วก็เริ่มถูอย่างรวดเร็วจนกว่าข้าวทุกเมล็ดจะหลุดออกหมดจึงหยุดนี่แหละที่พกข้าวเต็มสองกระสอบใหญ่กลับมาที่เรือเล็กเตรียมใจดีๆที่จะพายเรือกลับบ้านเริ่มยุคเกษตรกรรมของคุณแต่ไม่คิดว่าพายไปได้ไม่ไกลก็ถูกคนจากเผ่าซาโร่ล้อมไว้กลุ่มคนมองดูคุณบนแพไม้ที่บรรทุกกระสอบหนักสองใบแต่ยังสามารถลอยอยู่บนผิวน้ำได้ทันใดนั้นก็ทำให้ตื่นเต้นที่เห็นสิ่งนี้ลอยอยู่บนน้ำไม่เพียงแต่สามารถใช้เป็นเรือได้แต่ยังสามารถใช้บรรทุกสิ่งของได้คนฉลาดหลายคนก็จินตนาการออกว่าพวกเขานั่งเรือเล็กๆนี้ไปเก็บผลมะพร้าวน้ำหอมเมื่อเห็นคนเหล่านี้ต่อหน้าต่อตาฉันก็รู้สึกโกรธเล็กน้อยแต่ดูเหมือนว่าพวกเขาไม่ได้มีเจตนาร้ายฉันจึงไม่ได้แสดงอาการโกรธออกมาลิงเฉาเห็นว่าคุณเริ่มมีอาการโกรธจึงรีบทำท่าทางพร้อมกับถามคุณว่าสามารถสอนพวกเขาทำสิ่งนี้ได้ไหมเมื่อมองไปรอบๆคนที่แช่อยู่ในน้ำต่างมีผิวหนังที่บวมขึ้นและเมื่อกี้ยังใจดีเตือนฉันอีกจึงยินดีตอบตกลงไปคุณทำท่าทางให้พวกเขานำท่อนไม้ลอยน้ำของแต่ละคนมารวมกันและเรียงให้เรียบร้อยแล้วนำกกบางส่วนมาเป็นเชือกมัดท่อนไม้เหล่านี้เข้าด้วยกันจากนั้นก็ให้หญ้าศักดิ์สิทธิ์ปีนขึ้นไปแน่นอนเมื่อหญ้าศักดิ์สิทธิ์ปีนขึ้นไปแผ่นไม้ยังคงลอยอยู่บนผิวน้ำอย่างมั่นคงหญ้าศักดิ์สิทธิ์รู้สึกตื่นเต้นมากรีบเรียกให้คนในเผ่ามาลองด้วยน่าเสียดายที่แผ่นไม้นี้สามารถนั่งได้เพียงสองคนถ้าเพิ่มอีกคนคงจะพลิกคว่ำแน่คนที่ไม่ได้ขึ้นไปต่างรู้สึกอิจฉาหญ้าศักดิ์สิทธิ์ที่นั่งอยู่บนนั้นแต่ลิงเช้ากลับรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากเพราะเขารู้ว่าวิธีการทำแบบนี้ง่ายมากและวัสดุเหล่านี้ก็หาได้ไม่ยากในหมู่บ้านเขายังจินตนาการเห็นภาพตัวเองขับเรือไม้กลับไปแล้วในหมู่บ้านก็จะเกิดกระแสนิยมการทำเรือไม้ขึ้นทันทีคิดถึงตรงนี้หลิงเฉาก็หันมามองคุณด้วยความรู้สึกขอบคุณพวกเขาชวนคุณไปเยือนหมู่บ้านป่าอย่างกระตือรือร้นแต่คุณไม่ได้ตอบตกลงนอกเขตหนองน้ำยังมีกลุ่มม้าสีน้ำเงินรอคุณอยู่หญ้าป่าก็ไม่ได้แย่งลูกบอลเพียงแค่ส่งเมล็ดบัวยักย้ายขนาดเท่าไข่ให้คุณเป็นเครื่องหมายแห่งความเชื่อใจ นัดหมายกันไว้ว่าหากในอนาคตพบเจอความยากลำบาก สามารถนำเอาเมล็ดบัวนี้ไปที่หมู่บ้านลินเพื่อขอความช่วยเหลือ คุณยิ้มรับเมล็ดบัวมาอย่างดีใจและรีบเร่งนำเมล็ดข้าวสองรุ่น กลับไปที่ทุ่งหญ้าตีนเขาบาเปาซาน ครั้งนี้หลังจากเก็บเกี่ยวอย่างเร่งด่วนทั้งวัน ได้ผลผลิตทั้งหมดประมาณ หกสิบ กิโลกรัม แต่เธอไม่ยอมกินแม้แต่เม็ดเดียว เพราะอยากจะรีบนำสมบัติล้ำค่าเหล่านี้กลับบ้าน เพื่อปลูกในฤดูใบไม้ผลิปีหน้า แต่ถ้าจะทำการเกษตรเครื่องมือการเกษตรก็เป็นสิ่งจำเป็น ดังนั้นเธอต้องหาแร่ทองแดงและแร่ดีบุกเพิ่ม เพื่อนำกลับไปหลอมเป็นเครื่องมือการเกษตร ในวันที่ต้นไม้ใหญ่เดินออกจากป่ามืด ตอนเย็นที่ทุ่งหญ้าเล็กๆอีกด้านหนึ่งของภูเขาป่าเป่า ขณะที่กำลังกินปลาแม่น้ำย่างที่มันเยิ้ม และสานตะกร้าใหญ่ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับงานขุดเหมืองในวันถัดไป แต่ต้นไม้ใหญ่ทางทิศตะวันตกของภูเขาบาบากลับโชคร้าย พวกเขาวิ่งหนีมาโดยไม่ได้นำไฟติดตัวไปด้วย ในช่วงสองวันที่ผ่านมาพวกเขากินแต่เนื้อแห้ง ตอนกลางคืนทั้งหนาวทั้งหิว จึงต้องเบียดเสียดกันเพื่อให้ความอบอุ่น เช้าวันรุ่งขึ้น หลังจากที่คุณนอนหลับอย่างสบาย คุณก็จูงม้าสีฟ้าชื่อหลิง มุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตกของภูเขาบาเปา และที่ใต้ภูเขาบาเปาทางทิศตะวันตก ในเวลานี้ ต้นไม้ใหญ่กำลังแจกจ่ายผลไม้ป่าที่เพิ่งเก็บมาให้กับชาวบ้าน ในขณะนั้นเอง สมาชิกเผ่าหลายคนชี้ไปที่ภูเขาป่าเป้าด้วยความตื่นเต้น พวกเขาเห็นจากระยะไกลบนภูเขาหินที่โล้นเตียน เด็กหนุ่มคนหนึ่งกำลังจูงสัตว์สี่ขาเดินไปอย่างช้าๆ คุณได้ยินเสียงเรียกจากเชิงเขาด้วย มองตามเสียงก็เห็นต้นไม้ข้างลำธาร เผ่าคิดสงสัยว่าพวกเขามาทำไม ผ่านไปกว่าสิบนาที ต้าสูพาคนกลุ่มหนึ่งปีนขึ้นไปบนเนินเขา เห็นท่าทางของพวกเขาคุณก็ขมวดคิ้ว ทำไมถึงพาเด็กๆมาด้วย และยังสกปรกไปหมด ต้าซูเห็นคุณอีกครั้งก็ตกใจมาก เขารู้ว่าคุณกำลังหาสัตว์ที่มีขา แต่ไม่คิดว่าจะจับได้จริงๆ และยังมีมากมายขนาดนี้ นี่ไม่ใช่ชนเผ่ากินคนที่ขี่ม้าได้ พวกเขาไม่สามารถเทียบได้กับคุณ ตอนนี้คุณในใจเขา เหมือนเป็นเทพเจ้า ดูสิ พวกเขาถือผลไม้ป่าเพียงอย่างเดียว เห็นได้ชัดว่าพวกเขาไม่มีเนื้อกิน รีบเอาเนื้อที่เหลือไปให้พวกเขา แล้วก็เอาเนื้ออย่างจากแม่น้ำมาแบ่งให้พวกเขา ต้นไม้ใหญ่หมอบอยู่ข้างกองไฟ กินไปด้วยเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในไม่กี่วันที่ผ่านมา คนอื่นๆในเผ่าก็พูดกันเสียงดัง เสริมเติมด้วยท่าทางและคำพูด พอคุณเข้าใจแล้ว ก็ไม่แปลกใจที่ต้องสูดลมหายใจเย็นๆ แถวนี้มีมนุษย์กินคนอยู่ด้วย ทันใดนั้น ความคิดที่น่ากลัวก็ผุดขึ้นในใจของคุณ เมื่อมนุษย์กินคนมาถึงเผ่าของเราแล้ว เผ่าของเราจะอยู่ห่างจากพวกเขาอีกไกลแค่ไหน